น้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา สิบเก้า องศา เอาโมเมนขณะนี้เวลาเจ็ดโมงเช้ากับ สิบเก้า องศาพี่น้อง วันนี้เรามีอะไรให้ทุกท่านชมค่ะทุกคน สุรีพรส่งอะไรมาอีกแล้ว เบิ่งเด้อ เดี๋ยวธิดาพรสิแกให้เบิ่ง เต้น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 อ่ะเปิดเปิด ดึงออกดึงดึง ว้าย อะไรนี่ ดิสนีย์ ฮะ ทำไมมีดิสนีย์ นะอ่ะดึงดึง โอ้เก่งมากทุกคนค่ะอันนี้คือพี่มินิไอแล้วว่าเราส่งมาให้น้องเพลงพิณค่ะน้องเพลงพิณรีวิวแป้งสุรีพรไหนไหนเรียกเรียกไหนดูดูไหนเรียกเรียกก่อนแป้ง สุ รี พร เป็นเอามาส่งให้น้องเพลงพิณพี่น้อง ก็เลยต้องให้น้องเพลงพิณแกะ พร้อมไหม อยากดูไหม อยากดูไหม
ดู
อ่ะเปิดออกหนึ่งสอง ฮึ มันคืออีหยังบัดเนี่ย
เนี่ย
อันนี้นี่ มันเป็นกล่องสุ่มเหรอ โอ้อีหลีนี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ มีรูปแบบนี้เราจะแกะนะคะ อ่ะหยิบมาหนึ่งกล่องค่ะ โอ้จะกล่องไหน กล่องนี้โอเค ดูนะแม่จะแกะให้นะ อ่ะดึงดึงตัวนี้ ดึงแรงๆดึง ตัวนี้ตัวนี้ อ่ะดึง ดึง เอาแกะ ว้าว อ้าวน่ารักมาก เปิดอะไรคะตุ๊กตา อุ้ย หนูเล่นตัวไหน ตัวนี้ ซินเดอเรลล่า ว้าว ไหนเรียกก่อนซิน ซินเดอเรลล่า อุ้ย อุ้ยพี่น้อง กล่องสุ่มเลยนี่ แต่ลูกก็จะไม่ทางมาเนาะ อ่าหนึ่ง อ่ะเอามาเลือกเลือกอีกตรงไหนคะ ฝั่งนี้ ไหนดึงตรงนี้ มอง แมน นี่ ดึง อ่ะดึงดึง เอ้ย เอาแกะแกะ หือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้เบลล่า
จ้า
เบล
บู
ล่า
จ้า
เบล
เบล จ้า
อุ้ยเก่งมาก เปิด สวยไหมคะ
สวย
ว้าวอุ้ย อุ้ย สวยเหมือนใคร
สวย
เหมือนแม่ไหม
แม่ นี่
นี่อุ้ยสวยไหม เดี๋ยวแม่แกะให้ ว้าว มู่หลานบ่ มู่หลานมู่
หนึ่ง
หลาน
สาม
สวยไหม
สวย
ชอบไหม
จำนี
นี่่ ว้าว อ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก ออโรล่าอ๋อออโรล่า ไหนเรียกอ
อา
โล
ตัว
ล่า
ดา
ออโรล่าอย่าจับแยง โอ้ยเฮ็ดจังไดดีพี่น้อง บ่ได้ได้ไปจับไปห่างเลยเด้อเนี่ย เอาแกะแกะ หัว หัวสโนไวท์ นี่ดูนี่สโนไวท์ส
อะ
โน
หนึ่ง
ไวท์
ได้
เก่งมากนี่
ไป
ว้าวสโน
หนึ่ง
ไวท์
ไว้
เก่งมากเอาจุ๊บๆก่อนจุ๊บๆอุ้ยสวยไหม
สวย
น่ารักไหม
ตา
จุ๊บๆก่อน จะพังไหมหนู จับดีๆ เอาแกะอีกแกะอีกแกะอีก นี่แกะอีกกล่องอีกกล่อง
ดี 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 ดี
ชื่อว่าอะไรเนี่ย จัสมิน
หมดหมด
<laughs> หมด
กินหมดเลย
นี่เรียกจัสมิน
เรียน
จัส
ตา
มิน
มี
จัส
ตา
มิน
มี
จัส
ตา อืม
อุ้ยอ่ะจุ๊บจุ๊บ เก่งมากเอาเก็บเก็บเร็วเก็บเดี๋ยวแม่เอาใส่ตู้ให้ ไหนขอบขอบคุณค่ะก่อน
ตา
ขอบคุณป้าอาย
ไอ
ป้า
บ้า ไอ
อุ้ยป้า
บ้าไอ
อุ้ย ป้าอาย
ไอ
ขอบคุณค่ะ
ตา
ป้าอายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้น้องเพลงพิณค่ารีวิว แป้ง
ตัน
สุ
ปุ
รี
เอ
พร
ตัน
อยากจะน้ำกบ อะไร
เอ็ม
แป้งอะไร
เอ็ม ตัว
แป้ง
พัน
พับ
อา
สุ
โต
รี
เอ ลี
พร
พัน
สุ
ตุ
รี
ลี
พร
ปั๊ม
สุ รี
ดี ที่จมูก
กินเขา โอ้ยหนูก็ยิ้วเขาพี่น้องโอเคนะคะ ขอบคุณพี่มินิอายมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแบรนด์สุรีพรนะคะ ที่สนับสนุนแม่นุ่น แล้วก็น้องพิมพินนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เรื่อยๆ แล้วก็สินค้าตัวใดที่พี่น้องชอบที่พี่น้องมัก พี่น้องสามารถไปหาซื้อใน TikTok แต่ว่าต้องไปซื้อในอ่าช่องของพี่มินิอายช่องบริษัทนะคะทุกคนจะได้ของแท้และของจริงนะคะ ส่งจากอ่าอุดรธานีด้วยพี่น้องเรื่องของแท้ของจริงโน่นสูงอุดรธานีนะคะ พี่น้องขอบคุณมากๆนะคะ พี่มิ้นมาขอบคุณป้าอายก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
ตัว
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ